สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับพลังแห่งเทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่จากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นปีที่สำคัญสำหรับประเทศไทยในแง่ของความมั่นคงทางทหาร เพราะประเทศไทยได้เสริมสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรทางการทหารที่มีศักยภาพสูงจากหลายประเทศทั่วโลกเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศและรักษาสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความร่วมมือทางทหารที่ไม่เพียงแค่พึ่งพากำลังในประเทศเท่านั้น แต่ยังอาศัยพันธมิตรระดับโลกที่พร้อมยื่นมือช่วยเหลือเมื่อเกิดวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และอิสราเอล ซึ่งแต่ละประเทศมีความชำนาญเฉพาะด้านในเทคโนโลยีอาวุธที่แตกต่างกัน ทำให้ไทยสามารถนำความรู้และนวัตกรรมเหล่านี้มาพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเองได้อย่างก้าวกระโดด เริ่มจากพันธมิตรหลักอย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีความโดดเด่นในด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เช่น เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ที่ถือเป็นสุดยอดของเทคโนโลยีสตีลหรือเครื่องบินล่องหนระบบเรดาร์ขั้นสูงและอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะช่วยให้กองทัพไทยสามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการฝึกซ้อมรบร่วมไทย ยู เอส Cobra Gold ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก จะถูกยกระดับให้มีการใช้ระบบ เอ ไอ และโดรนร่วมรบแบบเต็มรูปแบบ ด้านจีนเองก็ยังคงเป็นพันธมิตรสำคัญของไทย โดยเฉพาะในด้านยุทโธปกรณ์หนักเช่นรถถังหลัก วี ที สี่ ที่ประจำการในกองทัพบกไทยแล้ว และในปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการอัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ที่มาพร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร และระบบป้องกันแบบ Reactive Armor ที่ตอบสนองได้รวดเร็วต่อการโจมตีจากอาวุธนำวิถี รถถัง วี ที สี่ ถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่สร้างความมั่นใจให้กับกองทัพไทยว่าพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ รัสเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไทยให้ความสำคัญในฐานะพันธมิตรที่มีประสบการณ์ยาวนานด้านขีปนาวุธและระบบป้องกันภัยทางอากาศ เช่น เอส สี่ร้อย และรุ่นใหม่ เอส ห้าร้อย ที่สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้ในระยะหลายร้อยกิโลเมตร การเจรจาเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีระหว่างไทยและรัสเซียช่วยให้ไทยมีโอกาสในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เป็นอิสระและทันสมัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือในการพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับแบบติดอาวุธที่ออกแบบมาให้เหมาะกับภูมิประเทศของไทยโดยเฉพาะ ญี่ปุ่นเองเป็นพันธมิตรที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีเรือรบและระบบเรดาร์ตรวจจับแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเรือฟริเกตที่พัฒนาโดยญี่ปุ่นถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์และอาวุธของพันธมิตรประเทศอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้กองทัพเรือไทยมีศักยภาพในการลาดตระเวนและคุ้มครองน่านน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีการซ่อมบำรุงอากาศยานและระบบพลังงานทางทะเลแบบใหม่ที่ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความพร้อมรบในระยะยาว เกาหลีใต้เป็นอีกหนึ่งพันธมิตรที่มีบทบาทสำคัญในด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ โดยเฉพาะระบบป้องกันขีปนาวุธและโดรนลาดตระเวน ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายและส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์สู่ศูนย์บัญชาการของกองทัพไทยการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางเทคนิคและการฝึกฝนร่วมกันทำให้ไทยสามารถนำเทคโนโลยีโดรนไปประยุกต์ใช้ในการเฝ้าระวังชายแดนและการลาดตระเวนทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อิสราเอลก็เป็นพันธมิตรทางเทคนิคที่สำคัญในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยระบบอาวุธที่มีความแม่นยำสูง เช่นระบบไอออนโดมสำหรับป้องกันขีปนาวุธระยะสั้น และเทคโนโลยีปืนใหญ่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถยิงได้แม่นยำและมีความคล่องตัวสูง การร่วมมือระหว่างไทยและอิสราเอลทำให้กองทัพไทยมีโอกาสเข้าถึงระบบป้องกันขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่ซับซ้อนในอนาคต ในภาพรวมของปี สองพันยี่สิบหก นี้ความร่วมมือของไทยกับพันธมิตรทางทหารได้ขยาย